สุขภาพช่องปากของสุนัขนะคะ เป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามค่ะ เพราะสุนัขก็สามารถเกิดโรคเหงือกอักเสบ หินปูน และโรคปริทันต์เหมือนในคนค่ะ สาเหตุส่วนใหญ่ก็เกิดจากการขาดการดูแลอย่างถูกวิธีนะคะ วันนี้พี่แป้งนะคะ ก็จะมาบอกวิธีการแปรงฟันสุนัขอย่างถูกวิธีกันค่ะ โดยอุปกรณ์ที่ใช้ในการแปรงฟันสุนัขนะคะ ก็จะมีแปรงสีฟันค่ะ ให้เลือกขนาดของแปรงสีฟันตามขนาดของสุนัขนะคะ แปรงสีฟันก็จะมีทั้งแบบเป็นแปรงค่ะ แล้วก็มีแบบสวมนิ้ว เราสามารถสวมนิ้วแล้วก็แปรงได้เลยค่ะ ส่วนต่อมานะคะ ก็จะเป็นยาสีฟันค่ะ ให้เลือกยาสีฟันสำหรับสุนัขเท่านั้นนะคะ ห้ามใช้ยาสีฟันของคนค่ะ เพราะสุนัขไม่สามารถบ้วนปากได้ค่ะ และยาสีฟันของสุนัขก็จะมีหลายรสชาตินะคะ ให้เลือกรสชาติที่สุนัขชอบค่ะ ขั้นตอนการแปรงฟันสุนัขนะคะ เราต้องเริ่มจากให้สุนัขได้ชิมยาสีฟันก่อนค่ะ เพื่อให้เขาได้ทำความรู้จักนะคะ ยาสีฟัน เอายาสีฟันป้ายลงบนนิ้วเรานะคะ จากนั้นนะคะก็ใช้ยาสีฟันป้ายลงบนปากน้องสุนัขนะคะ เพื่อให้เขาได้ชิมรสชาติของยาสีฟันค่ะ และขั้นตอนต่อมานะคะ ก็คือการให้เขาทำความรู้จักกับแปรงสีฟันค่ะ ให้เราโชว์แปรงสีฟันนะคะ หลังจากนั้นก็ให้ขนมเขาค่ะเพื่อให้เขารู้สึกว่าการแปรงฟันเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวนะคะ นี่แปรงสีฟันนะ เดี๋ยวเราจะแปรงฟันกัน และขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะเริ่มแปรงฟันกันค่ะ เริ่มจากเอายาสีฟันนะคะ บีบลงไปบนแปรงสีฟันค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเริ่มแปรงจากฟันเขี้ยวก่อนนะคะ ก็คือจะแปรงขึ้นลง หลังจากนั้นก็จะแปรงที่ฟันกรามค่ะ แปรงเป็นวงกลม และสุดท้ายก็แปรงฟันหน้านะคะ จะแปรงขึ้นลงเหมือนกันค่ะ เราจะให้การแปรงฟันหน้าเนี่ยเป็นลำดับสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเป็นส่วนที่เซนซิทีฟมากที่สุดนะคะ แปรงขึ้นลงเบาๆค่ะ เราจะแปรงเฉพาะด้านนอกนะคะ ส่วนฟันกรามก็จะแปรงเป็นวงกลม เราจะแปรงเฉพาะด้านนอกฟันค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็จะแปรงฟันด้านหน้าค่ะ ขึ้นลงนะคะ เบาๆค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ แต่ว่าเราจะแปรงเฉพาะด้านนอกของฟันค่ะ โดยการแปรงฟันนะคะ ไม่ควรเกิน หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ เพราะว่าน้องสุนัขเนี่ยเขาก็จะรู้สึกไม่สบายใจ แล้วก็รู้สึกต่อต้านนะคะ หลังจากที่แปรงฟันสุนัขเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมให้รางวัลเหมือนเดิมค่ะ เขาก็จะได้รู้สึกว่าการแปรงฟันนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แล้วก็หลังจากที่แปรงฟันแล้วจะมีสิ่งดีๆตามมานะคะ เขาก็จะรู้สึกว่าอยากแปรงฟันค่ะ หลังจากที่แปรงฟันสุนัขนะคะ ไม่ต้องล้างน้ำค่ะ เพราะว่ายาสีฟันสำหรับสุนัขน้องหมาสามารถกินได้เลยค่ะ ควรแปรงฟันสุนัขวันละครั้งนะคะ และควรทำตอนที่สุนัขอารมณ์ดีผ่อนคลายค่ะ และอย่าลืมชมหรือให้รางวัลกับน้องสุนัขด้วยค่ะ